เออเออเก็บเลยลูกอ่าตอนนี้เราตื่นแต่เช้าเด็กๆตื่นกันแล้วนู่นตอนนี้เรากางเต็นท์กันที่ ใต้ต้นลำไย อุทยานแห่งชาติสิรินาถนู้นนี่
รถเก่ง หน่อยแน่นหน่อยหนาพ่อจ๋าไม่เอาเหรอ
เอาวางแล้วค่ะเนี่ยวางแล้ว
รถแน่นหน่อยแน่นหน่อย
โน่ ยังไม่ใช่คืนนี้ย่างปลาหมึกไม่หมด <laughs> อร่อยมากย่างปลาหมึกแซ่บมาก ดู นี่ ทางกางเต็นท์ เจ้า <laughs> เท่ๆครับมีมอเตอร์ไซค์มาด้วยส่งทาง รถนอนประตู ว้าว มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ มีต้นลำไย ว้าว นู่นชายหาดอยู่นู่น มาช่วยกันเก็บของกันใหญ่แล้วตอนนี้ อ๋อเบบซัดแล้วเหรอเบบกินแล้ว
หิว นะ
จะกินเลยไหมลูก
เอาวางไว้ไม่เดี๋ยวเรา
ไม่ไม่ใบ
ย่างเสร็จ
ใบเบบใบเบบกินเลยไหม
ไม่
อ๋อโอเคเอาวางไว้ก่อนโอเค
พี่ทยอยเก็บของเลยเดี๋ยวหนูย่างให้เลย
อ่าโอเค
หลี
เราจะไปไหนกัน
แต่ไปแปรงฟัน
ป่าแบบไปแต่เช้า
แล้วคนนี้
เฮ้ยมันมีร้านขายของอยู่ตรงนี้ อู้นู่นเห็นชายทะเลอย่างนู่น นู่นนะทะเลกว้างใหญ่แสนงาม
หวังว่าน้ำจะขึ้น
ขึ้นแน่ๆ เดี๋ยวนี่ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำอุทยานหญิง
นี่ห้องน้ำชายหญิง
หนูจะไปห้องน้ำหญิงนะ
เอาละหนูพาเดี๋ยวจะเอายาสีฟันไปเลยนะ ยาสีฟันยาสีฟันไปเลย
ปวดเสีย
เอาก็ไปฉี่ก่อนนี่ทางขึ้นมีแต่ทะเลเอ้ยมีแต่ทรายเต็มเลยนะ มีทางเดินสวยเลย อ่า โอ้ นี่ห้องน้ำผู้หญิงอยู่นี่ แล้วแล้วตามมานี่มา มามาแบ่งอันนี้ก่อน เออหนูเอาไปเลยก็ได้
เอาของพ่อ
เดี๋ยว ของพ่อเอาแค่นี้นี่พ่อมีแค่นี้เองแล้วไปที่บ้านใครสีชมพูเนี่ย ดึงมา
ของข่อย
อ้าวไปของข่อยเอาไป เอาไปเลยอ่ะไปด้วยกันดูแลน้องนะ
ไปขอฉี่ก่อนได้ไหม ไม่ไปแปรงฟันก่อน
ถ้าหนูเสร็จแล้วถ้าพ่อยังไม่ออก
เดินไปหาแม่
เออไปหาแม่ ห้องน้ำชายอยู่ เขามีที่ล้างเท้าด้วย บ๊ายบาย <laughs> อ้าวพ่อไม่ได้พ่ออื้อก่อน เราเข้าห้องน้ำก่อนเอา อ่า
วางเลย
ไปเลยพาน้องไป ไปนะ
ออกมาเจอพ่อพอดี
ไปเดินไปอ้าวสวัสดี
สบายไหม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะก่อนลูก
จ้าจ้าสวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะเบฟเบฟสวัสดีค่ะก่อนนะ
เออจ้า น่ารักเลย
<laughs> อ่าโอ้
นอนสบายไหมเมื่อคืน
โอ้โหโอเคครับสบายดีเมื่อคืนนี้
สบายมาก
เหรอเล่นน้ำเดี๋ยวเล่นน้ำ
เออไปเดี๋ยว
บัฟฟาโล
น้ำทะเล
วันนี้เห็นแล้ว
น่ะ
เสือเต็ม
ไทเกอร์
อืม
เฮ้ย
นี่ ห้าสัตว์อะไรห้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ห้วยขาแข้ง
อ๋อนี่ไงห้วยขาแข้ง
เสื้อห้วยขาแข้งไปห้วยขาแข้งมา
อ๋อครับผม
นี่นี่
นี่พี่ก็ไปถูก
ห้าห้าห้าชนิด
ตัวอะไรอ่ะ
ไหน ไอ้นี้หมีไหมล่ะ หมี
สมเสร็จ
สมเสร็จใช่ไหม
ใช่
เออสมเสร็จเสือแล้วก็
เหมือนชีต้า
เออนี่
วัวกระทิง กระทิงป่ะ
มันก็ที
ครับ
นี่ควาย
เออ
<laughs> นี่ช้างไหมช้างตัวใหญ่ไหม
ช้างด้วย เล่นน้ำไม่ฉ่ำเลยนี่
อ่า
เดี๋ยวลุงก็จะไปเล่นนะเล่นน้ำต้องเล่นเช้าเช้า
อ่าเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน ฮะ
เล่นเช้าเช้ากับเย็นๆเพราะกลางวันร้อนเปรี้ยงๆเลย
นั่นน่ะสิ ไม่ตอนกลางวันเราก็มูฟแล้วอ้าวบายบายอ่าเอาบายเบฟเดี๋ยวพ่อเข้าน้ำก่อนนะ
เล่นน้ำเลยลูกไป
เออพาน้องไปไปไปเต็นท์ก่อน ไปแล้วนู่นปูด โอเค เข้าน้ำก่อน ก็ขับรถไปหน่อยเดียว
เดินไปได้เหรอ
เออ ก็เดินไปเรื่อยๆหรือว่าจะขับรถไปก็ได้เลาะเนี่ย
เดินแล้วอันนี้อ่ะ
นี่
เดินแล้วอันนี้อ่ะ
สิ ฮะ
เดินแล้วอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวที่นี่มามาถ่ายรูปสิรินากัน
พ่อเขาปักธงสีแดงอ่ะไหน
เฮ้ย
เขาห้ามเล่นเหรอลูก
ไหนเขาปักธงสีแดงนั่นน่ะ
เธอ
เออปักธงสีแดง
เดินไปได้ไปซ่อมเปล่า
ฮะ
ไปซ่อมเปล่า
โอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไปเดินก็ได้
ก็ไม่เป็นไรคุณลุงคนนั้นเขาอยาก
นี่มามาถ่ายรูปกันไหมมาถ่ายรูปนี่สิรินานี่
บอกว่า วันนี้
นี่นี่นี่โอเคมา มาถึงสิรินานู่นหาไม้ขาวอยู่ตรงนู้น
เขาปักธงสีแดงอ่ะ
มีแมงกะพรุนด้วย
นี่ใช่แมงกะพรุนไหมลูก นี่ ใช่แมงกะพรุนไหมเนี่ยเอาใบจับดิ
ไม่ยอม
เฮ้ย แมงกะ
นี่ อ้าเยลลี่เอ้า
แมงกะพรุน แมงกะพรุน
ลงน้ำมาแล้ว
ตอนแรกนึกว่านึกว่าเยลลี่
ป้าเด้อ แมงกะพรุน ใช่แมงกะพรุนนะ ไป
ไหนบอกให้เบฟจับกินเลย
เร็วจะไปรีบเดิน
เธอเธอล็อกรถดีแล้วใช่ไหม
ว่าไงจะถึง
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
อ๋อ
ไม่เห็นหมดแล้
อ่าไปเมื่อแขนนะมาให้พ่อพ่อบอกให้กรอกกันนี้ให้หมดเลยโอเคมา ว่าพ่อไม่เห็นเมื่อยเลย เร็วรีบเดินนี่
เฮ้ย
อะไร
พ่อ
เฮ้ยปูปู
เห็นปูขาวเนี่ย
ปูวิ่งเต็มเลย
ปูปูขาวเต็มเลยนี่ ว้าว อืมปูปูปูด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 ู
นี่ปูวิ่งเต็มเลยนี่
อันนั้น
วิ่งโคตรเร็วอ่ะ
เด็กก็ชอบไปใหญ่ เห็นไหม ไปเรื่อยๆดูหาใต้ขาวเดี๋ยวเครื่องบินมันจะมาอีกหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยปู บายบาย
เออบ๊ายบายเหรอ
โอ้ยวิ่งเต็มหาดเลย
จับปูไปดองแล้วไหม
ว้าวเสียงมันจะลง ปูไทย
เหรอ
ปูไทยวิ่งกันเลย
โอ้โหมันปูไทยนี่นี่สนามบินมันอยู่ข้างๆเนี่ยเห็นหางมันอยู่เนี่ย นี่สนามบินอยู่นี่
ระหว่างต้นไม้
อ่า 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 เห็นไหม พาเดินจากที่กลางเต็นท์ สิรินาถมาหาด หาดไม้ขาว เดินประมาณ พันเมตร อาจจะพันกว่า กิโลครึ่งได้ไหม <laughs> อ่ะกิโลครึ่งเขาก็เดินได้ครับเวลาเขาอยากจะเดิน <laughs> มา ดูดิ แดดร้อนร้อนไหม อ่า อืม อ่า เดินเลยคนสวยนะ
ได้ค่ะ
ไปแล้วถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนู่นไงตรงที่เรากินไอติมกันอ่ะ เนี่ยหน่อยเดียว อู้เสียงเสียงคลื่นมันสาดซัดเบฟ ใจจะขาดแล้ว เดี๋ยวจะลุยน้ำแล้ว <laughs> อะไรแล้ว
รอด้วยดิ
เอาเดินให้มันเร็ว เดินมันรวดเร็วเป้าหมายเรามีเรามีเป้าหมายเราต้องเดินเร็วๆอ่ะ ดูนะ อ่า โอ้ วิ่งเลยหนูดูพี่เขาวิ่งมานั่นอ่ะ ไป โอเค เนี่ยหาใส่ขาวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนู่นนู่นหาดไม้ขาวหาดไม้ขาว พอได้ยินเสียงเครื่องบินมันร้องซูดอยู่เนี่ยเนี่ยนี่สนามบิน ช่าง เป็นไรลูก มีอะไรหรือเปล่า ดูดิอ่ะอนุญาตเดินให้มันเพลินแล้วอ่ะดูดิเอาเดินเดินเร็วๆค่ะลงไปข้างล่างก็ได้ค่ะ อืม ดู มันมาอีกแล้วลูกนู่นนู่นนู่นมันตั้งลำมาอีกลำหนึ่งด้วยเร็วถ้าหนูเร็ว ว้าว มาอีกแล้วนู่นพ่อเห็นมันตั้งลำมาแล้วนู่นน่ะ อ่ะแล้ว ดูดิ ทันไหม โอ้ นกแอร์ด้วยตัวตัวสีแดงลูกพ่อเห็นนู่นนู่นนู่นเปิดไฟกระพริบให้พ่อด้วย
ว้าว
อ่ะเดี๋ยวค่อยดูสิ
ใช่เหรอ
ใช่อ่ะมามาแล้ว
พ่อขี้โม้อ่ะ
อ่าเมื่อกี้นี่มันส่งไม่เสร็จมาหาพ่ออยู่
โอ้
หนูไม่เชื่อพ่อเหรอ เอาดูแล้วกัน อู้
ห้าสิบห้าสิบอะ
อ๋อมันมา เชื่อพ่อเหรอห้าสิบห้าสิบอ่ะ นู่นไง เห็นยังเห็นเปิดไฟกระพริบไหมนู่นน่ะ
โอ้ยมาจริงด้วย เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เร็วรีบเดินแล้ว เร็ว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 
นี่เห็นปะ
มา
ยังไงนู่น
นู่นนู่นมาแล้วเปิดไฟขอทางมาแล้ว <laughs> โอเค อ่าอ่า มาแล้วมาแล้ว มันเปิดไฟขอทางมาแล้ว <laughs> มาที่รีบเดินกันคนสวย อ่า โอเค มาแล้วหนู เอายังไงกัน เอาเดินไปสิเดินไปสิเดินไป เออ
เห็นไหมเห็นไหม
เอาแล้วบายบายเลย โอ้ เออ <laughs> ไป เดี๋ยวเลยลูก ว้า เย้ เด็กๆก็สนุกสนานกันไหม
ได้ได้แล้วลูกสวย
โอเค อ่าอ่าอ่า อ่าบ๊ายบาย อ่า อ่า มีลงไปแล้วดูอีแม่มันก็ติดเต้นใหญ่เลย โอเค อ่ะ เรื่องอะไร แล้วก็มาถึงอ่ะดู มาแล้ว อ่า นี่ก็รอกันอยู่ครับ แม่มันร้องหลัง อ่าดูเรือ เรือบินเรือบิน โอเค อ่า โอ้เรือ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  โอเค ไป เรือบายถึงแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ลำใหญ่มาก
ไม่ได้หรอก
ไม่เอาไม่เอาเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นอันนี้มันอะไรก่อน อะไรก่อนไม่ได้ โอเค กินอาหารกันแล้วหนู ชายหาดเลยนะลูก ดู อร่อยไหมครับ น้ำอร่อยไหมฮะดู สปาเกตตี้โอ้โหดู อือแซ่บหลาย เดี๋ยวพ่อไปจับปลาหมึกให้ไหม อ่ะ โอเคเมื่อกี้ถ่ายเครื่องบินกันสนุกสนานเชียว อ่ะเกม โอ้
โอ้โหตกน้ำด้วย
<laughs> จริงกโรกโรกโรเลย โอ้ ว่ายน้ำไม่เก่งปล่อยตัวตามสบายลอยตัวให้ได้นะ ไอ้น้ำมันม้วนแรงมากเลย
ได้ดินได้ดิน
อุ้ยมาแล้ว เออ มา เอาแล้วเดี๋ยวเครื่องบินมาแล้วดูเอาเครื่องบินถ่ายเครื่องบินก่อน โอ้โห
โอ้
มันโดดลงมาแล้วโอ้ โอ้ โอ้ เห็นไหมปล่อยลอย
เฮ้ยเอเชียมาอีกแล้ว
นะ
นั่นน่ะเอเชีย
โอ้ โอ้
มันโดนว่ะ
เอาไปมาลมลมดูด เอา โอ้ปล่อยลอยแล้ว อืมอืมถึงไหม เอาไปดูก่อน โอ้มันลึกแน่ๆลูกเห็นไหมมันลึก
มันด้วย
เอาลองว่ายน้ำดูลองว่ายน้ำดู
ไม่เอา
นี่มันตรงนี้ได้อุ้ยตรงนี้ลึกลึกลึกเอาไว้ได้ป่ะบอม เอาไว้ได้ป่ะ อ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นคลื่นลูกอุ้ยมันมันม้วนเลย ปล่อยปล่อยปล่อยไปแล้วเอาเริ่มม้วนแล้ว โอ้ย
แม่อยากต่อกันได้ปะ
เออจะเอามาแล้วนกแอร์มาแล้วนกแอร์นี่เป็นนกแอร์ป่ะลูก ว้าว เอาเร็วเร็วเร็วลงลงลง เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเห็นเครื่องบินแล้วดูเครื่องบินโผล่มาแล้วดูเราจะไปเกาะแขนบ้านเอาเกาะแขนบ้านเลยเอาแล้วแล้วลูกจะไปนู่นดิเดี๋ยวแล้วลูกไปเล่นน้ำแล้วนู่นโอ้นี่อะไรเนี่ย เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็ว เอาเร็ว ลงตรงนี้เร็วโอ้ โห ตกไปแล้ว
เราจะตัวจะ
นกยักษ์นกยักษ์ สนุกไหมล่ะ
กันเนาะเนาะ
เราดูดิ
ดูดิ
หนูว่ายน้ำเป็นปะล่ะลองลอยไป
เป๊ะแต่
โอ้มันมาอีกแล้วดูด
โอู้ ว้าว
เดี๋ยวว่ายว่ายไปหาเรือเลยไหม
ไม่เอา
เอออย่าไปกอแขนว่าเดี๋ยวพอถ่ายรูปอะไรอ่า ลึกไหม สนุกไหมนะ
เดี๋ยวดู
เออโอ้ โอ้ พัดเราลืมปิวเลยโอ้โอ้ โอ้ มันมาแล้วลุกขึ้นแรงเลยโอ้ เออโอ้ แรงแล้วโอ้
เข้าไปลึกๆ
นึกไม่ได้ดิเรื่องมันดูดมัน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 แรงทะเลมันแรงเพราะว่า ดูนี่เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมัน มันพ่นไอไอไอพ่นออกมาครับโอ้ ดูแม่ดูตอน อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
แมสเตอร์ทีเดียว
โอ้โหโอ้ยดูนี่ ดูดิมันเป่าฝรั่งปิว โอ้ เออ เออ ไปไหนอะ
ไอ้ลึก
เอากอดตูดพ่ออะไร อ่ะลึกไหมว้าว โอ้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  โอ้ โอ้มันดูดไปแล้ว โอ้ โอ้ มาแล้ว โอ้ยตาย เออ อืม เนอะ ระวังมันดูดไปแล้ว
เอาไปกัน
โอเคสนุกกันเลยเดินเดินมา
อุ้ย
อุ้ยมันลึกลึกกันเนี่ยเอาลึกไหม
หนูได้หนูได้
เอาแล้ว อ่า ลอยแล้วไอ้น่ะมันสงบแล้ว เอาเอาลอยลอยตัวหาลอยตัวหาว่ายน้ำหาลอยตัวสิ เออน่ะพี่ไบร์ทลอยตัวแล้วน่ะพี่ไบร์ทลอยตัวแล้วแล้ว เอาเบล ลอยตัวแล้ว อ่าลอยได้ไหมอ่ะน้ำสนิทแล้วอ่ะมันไม่ลึกแล้วลูกตรงนี้ อืม แค่ตรงนี้เอง อืม จะกดคอป่ะเดี๋ยว ดูเครื่องบินดิ โอ้ตรงนู้นก็เลยหามาอีกแล้วนู่นนู่นมาอีกแล้วว้าว โอ้ มันขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาแล้วลูก อืมมาดูสู้ไป โอ้มาแล้วแล้ว โอ้ บายบายหาดไม้ขาว
ไปไป
ไปถือไปถือไปอย่ามันก็เปื้อนอีกลูกไป ก็พอดิไป บายบายหาดไม้ขาว ไปเดินล้อหาดไปแล้ว ตามข้าพเจ้ามาใครจะเป็นผู้นำ ไปอ้าวไปทั้งคู่เลยนำไป ไปเลยลุย อย่าลื่นล้มนะ หนูไม่ช่วยแม่ถืออะไรเหรอลูก ไป ไปนำสิครับผู้นำก็เดินสิครับ ผู้นำก็เดินสิครับ เอาไปเดิน
คุณเจ้าให้ นี่เลยนะคะเข้ามาในนี้เลยนะคะ
ไปแล้วคนสวย พอบอกแล้วตรงไหนก็มีที่เล่นงั้นแหละลูกป่ะ อ่าเอาเป็นผู้นำให้พ่อเดินหน้าได้ไงเนี่ยมาเออไป เออเนี่ยเห็นไหมรอยเท้า โอ้ย <laughs> ดูเขาลอยตัวเลยเรา นะ
อ้าวแล้วเดินยาก
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เดินยากแล้ว
เดี๋ยว
มีห้องน้ำผู้ชายอ่ะ
อ่าดูแม่มึงนี่ สาแก่ใจแล้วจะ
โอ้
เพราะว่าต้องถอดรองเท้าแล้วล่ะ น้องเบบเนาะที่ไบค์เดินน้ำไปแล้ว
ต้องถอดรองเท้าเดิน
ไม่ดู มีรอยเท้าดูดิ ดูดิอ้าวรอยเท้าตัวนี้น้อย
เดี๋ยวถือรองเท้าให้แม่ได้ไหม
อ่า โอ้ตามรอยเท้าไบค์ ไบค์บอกว่าจะตามรอยเท้าไบค์ดูว้าว ดูนุ่นเบฟมาแล้ว บ๊ายบายฮะ ไม้ขาว คนรอเต็มเลยเนี่ย โอเค สนุกสนานกันไปเด็กๆไม่ไม่ใช่เด็กๆที่สนุกสนานนะตอนนี้ อีอีแม่มันก็สนุกสนานนู่นนะ เดินสองกิโลยังเดินไหวคิดดูนะ เบฟ เดินขึ้นมาหน่อยแล้วโลกเร็วน้ำมันแรงแล้วโลกมาเดินมาแล้ว เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มพ่อช่วยไม่ได้ทันนะพ่อมีกล้องแล้วนะ เราเป็น ต้องจะเล่นน้ำกันละ มา อ่า ทะเลสวยจริงๆเนาะ ชาวต่างชาติเยอะเลย อ่ะไปแล้วเบฟ ไปแล้วลูก สงสัยเครื่องบินจะห่างนะตอนนี้เครื่องบินไม่ค่อยลงแล้ว มุฟ มุฟมุฟกลับฐานกลับฐาน น้องเบฟเดินเร็วๆสิลูกไปเร็ว พี่ไบร์ทไปนู่นแล้ว อืม อ่ะ โอเคแดดเริ่มแรงแล้ว อืม เห็นไหม อ๋อเราถึงที่พักเราแล้ว เอาเลยแบบ เร็ว บัตรให้ดู โอ้ เครื่องบินมันมาอีกแล้ว น้องเบฟเร็วรีบเดิน พี่บายไปโน่นนี่หายไม้ขาวไม้ อยู่ตรงนี้
เพราะวันนี้กินแต่ เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี เหรอได้เลย รีบเดินสิคะได้กิน เค เอฟ ซี ว้าว
ไม่ขาดใครอ่ะ
โอ้โห
น่ารักจัง
มันร่วงอะสิลูกเรือมันก็ ขันจากเรือเปล่า แป๊บนึงนะคะลูก ปึ๊บ อืม กลางอุทยานสแตมป์สักหน่อย สารสีอะไรเนาะ